ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะครับ พามาเดินชมตลาดนะ
คลิปนี้เราจะไม่ได้อธิบายเยอะนะครับ เราจะให้ดูภาพ ไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดนี้ใหญ่มากครับ จะมีสองโซนสองฝั่งข้างทาง มีที่จอดรถเยอะแยะ และมอเตอร์ไซค์ก็เยอะแยะ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีสินค้ามากมายจำหน่าย คือ มาครั้งแรกครับ ยังงงๆกับเส้นทางอยู่ ก็เลยแบบว่า เอ้า ไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายมาให้พี่น้องได้ชมกันครับ โดยที่มาแบบ บ่รู้เรื่องเลย ก็ให้ชมภาพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ชม ของกินกับข้าวเสื้อผ้า โอ้เยอะมากครับ ตลาดก็กว้างใหญ่ ชมกันไปเรื่อยๆครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆครับที่เดินเร็วและ ภาพบาง ภาพก็จะอาจบ่ชัดครับ กับข้าวก็เห็นบ่ชัด เพราะว่าคนมัน แน่นมากครับ คนหลายตลาดนี้ ตอนเดินทางก็อยู่ประมาณเกือบสองทุ่มครับ คนยังแน่นเลย คนเยอะมาก นี่ครับพี่น้องไข่ปลาหมึก น่ากินมากครับ คือในละแวกนี้ บอกเลยครับว่า มาที่เดียวนี่ ครบวงจรครับ ของกิน เสื้อผ้ากระเป๋าของใช้ ของเก่าแก่ก็มีครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านยำครับ ยำรวมมิตร ยำสารพัดยำ น่ากินมากครับ นี่ครับ แมลงทอด น่ากินมาก กับข้าวพวกประเภทข้าวราดแกง ขนมครับ เยอะมากเลยตลาดนี้
น้ำตาลสดบ้านแพ้วหอมหวานอร่อยจ้าเชิญจ้า น้ำตาลสดบ้านแพ้วหอมหวานอร่อยจ้า
ข้าว ผลไม้รากไม้น้ำปั่น น้ำหวาน ของกินเพียบ ส่วนตรงนี้จะเป็นรองเท้ามือสองครับ ราคาถูกๆครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็นของประเภทว่า ของก๊อกแก๊กๆของมือสองของ ที่ คนนิยมก็มีครับ นี่ครับรองเท้า อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นปืนฉีดน้ำครับ นาฬิกา อันนี้ถ้วยชามกะละมังครับ เป็นสแตนเลส ราคาถูกๆครับ ยี่สิบกว่าบาทเอง ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้ามือสองครับ ของเก่าครับ พัดลมเก่าซ่อมขาย นี่ครับ ชมกันไปเรื่อยๆ ถ้วยชามลำมะกรรูปภาพ มีเยอะแยะครับ นี่แจกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เดินป่า พวกไฟฉายครับ เบ็ดตกปลา รอกประมาณนี้ครับ รอกนี่ก็สามร้อยห้าสิบบาท นี่พวกนี้เป็นเหยื่อปลอมครับ กระติกน้ำ อ๋อนี่เป็นของเก่าเก่าครับ มือสอง ตัวนี้เป็นเบาะรถยนต์ ฝาหนัง ตู้ลำโพงครับ
นี่ไปร้องเพลง
นี่ครับกีตาร์งามๆพี่น้อง กางเกงก็งามๆเนี่ย เรียงรายกันเยอะมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพคลาสสิกมาก ก็จะประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม